มา มาจ้าพี่น้องจ้า มากินตำกุ้งสดกับสาวโคราช ตำกุ้งสดสะตอ ผักกันจอง ผักพายใหญ่ แซ่บๆ จ้าพ่อพี่น้องจ้า แกล้มผักบุ้ง มาเด้อจ้าเด้อพ่อพี่น้องจ้า มากินกับสาวโคราช สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พบกับสาวโคราชสวีเดน สาวโคราชกินแซ่บตามเคยเด้อจ้าเด้อ วันนี้สาวโคราชพาพ่อแม่พี่น้องมากินเลยจ้ะ ตำกุ้งสดสะตอผักพายใหญ่พ่อพี่น้อง ผักพายใหญ่ นี่เลยจ้ะ ไม่ใช่ผักงูเขียวด้วยจ้ะนะ <laughs> ก็เหมือนงูอยู่เนาะพ่อพี่น้อง มาจ้ะ มาร้องรำทำเพลงเลยจ้ะพี่น้องจ๋า มากินกับสาวโคราช โรยน้ำปลาก่อน <laughs> ความแซ่บความนัวเนาะพ่อพี่น้องจ๋า มา สโลว์เลยพ่อพี่น้อง โอ้ย มาจ้ะ แซ่บมาก กุ้งสดๆ แซ่บ กระถิน แซ่บหลายพ่อพี่น้อง นัวจริงๆ จ้ะ มาเด้อ มากินกับสาวโคราชแซ่บๆ แซ่บ พ่อพี่น้องเอ้ย ชะอม ไม่ได้เลยจ้ะพ่อพี่น้อง <laughs> ชะอมจะเน่าแล้ว <laughs> เสียดายพ่อพี่น้องจ้า แซ่บหลายจ้ะ นัว พ่อพี่น้อง ไหน
Jag tittar på filmen.
หวาน อร่อยอ่ะ พี่จะบอกว่าแซ่บพอไหมหน่อย ฟิน ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด <laughs> เผ็ดมาก มนุษย์เงินเดือนพ่อแม่น้อง <laughs> มนุษย์เงินเดือนจ้ะ ตังค์ออกก็ไม่ได้กินเด้ออะ บอกเลยว่าเผ็ดมาก อยู่ในถาดนี้จะไม่ทิ้งเลยจ้ะพ่อพี่น้อง ผักกันแพง อย่าหมดเลยพี่น้อง กุ้ง ป่น กุ้งตัวหนึ่งจะไว้เล็มพ่อพี่น้อง เล็มกับน้ำ ที่เหลือเนี่ย แซ่บมาก สำหรับคลิปนี้สาวโคราชขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีไม่ใช่เพื่อนจ้า